ความไม่แน่นอนของกาลเวลา วนเปลี่ยนเข้ามาให้เจอเจอเดียวรอยยิ้ม เดียวก็รอยน้ำตา
โอ้นี่ จะลักหลับผมเอา
บ้าสิ
บ้าตรงไหนอ่ะ ก็เมื่อกี้ที่คุณจะจูบผมไม่ใช่อ่ะ
เปล่า
ถ้าจะจูบเนี่ยก็บอกผมตรงๆก็ได้ไม่เห็นต้องแอบทำแบบนี้เลย
คือว่า ฉันจะนับขนตาคุณน่ะ อืม
อือฮึ นับสิ
อืมไม่เอาอะไม่มีอารมณ์
แต่ผมมีแล้ว
ไม่เอาอ่ะฉันจะไปแปรง
ไม่เห็นต้องไปเลยผมยังไม่เห็นต้องไปแปลงตอนนี้เลย
แต่คุณต้องไปอาบน้ำคุณต้องไปทำงานไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ วันนี้หยุด จะพาเมียเที่ยว
ดูพูดเข้า
ทำไมอ่ะก็คุณเป็นเมียผมจริงๆ โอ้
อืม
เขาว่ากันว่าถ้าคู่รักคู่ไหนมาขอพรกันที่นี่เนี่ย พระท่านก็จะให้พร ให้คู่รักคู่นั้นเนี่ยอยู่กันอย่างมีความสุขไปตลอดกาลเลย
จริงเหรอคะ
มันก็ เป็นความเชื่อนะแต่ แต่ผมแน่ใจว่าท่าน ต้องให้พรเราแน่ๆ
ทำไมล่ะคะ
คุณไม่รู้ว่าท่านรู้นะว่าผมน่ะ รักคุณจริงๆ ขอดีๆนะ
ฉันไม่เคย จะคิดวางใจในโชคชะตา ความไม่แน่นอนของกาลเวลา วนเปลี่ยนเข้ามาให้เจอเจอเดียวรอยยิ้ม เดียวก็รอยน้ำตา แต่ฉันดีใจที่รู้ว่า ที่ผ่านมาฉันมีเธออยู่ตรงนี้เสมอไม่ว่าต้องเจออะไร
เดี๋ยวก่อนคุณ
จนฉันไม่รู้ว่าจะ
คะ
ครับ ครับผมฮะ
เอ่อ มีอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่มีอะไรก็แค่คุยกับพ่อบุญธรรมกับแม่ผม ท่านบอกว่าลูกสะใภ้หน้าตาน่ารักดี
อืมบ้า
เนี่ยมีความสุขไหม
มากเลยค่ะ ฉันไม่คิดเลยนะคะ ว่าเราจะมีวันนี้ด้วยกัน
ก่อนที่ผมจะรู้จักคุณ ผมไม่เคยรู้หรอกว่าความสุขเนี่ยมันเป็นยังไง ผมไม่เคยได้รับความสุขจากครอบครัวเลย ก็ไม่เคยได้ความรักจากใคร ผมก็เลยตั้งใจทำแต่งาน หวังว่าวันหนึ่งเนี่ย จะได้เป็น Mafia ที่ยิ่งใหญ่ เหมือนกับที่พ่อบุญธรรมผมเคยเป็น แต่พอวันนี้ผมได้มารู้จักคุณแล้วเนี่ย ไอ้ความคิดทั้งหมดของผมเนี่ยมันเปลี่ยนไปหมดแล้วคุณรู้ไหม ผมไม่ได้ต้องการที่จะเป็น Mafia ที่ยิ่งใหญ่อีกต่อไปแล้ว แต่ผมรู้ว่าทั้งชีวิตของผม มีไว้เพื่อปกป้องคุณ คุณทำให้ผมรู้จักคำว่ารัก คุณรู้ไหมว่าผมมีความสุขเหลือเกินเวลาที่มีคุณอยู่ข้างๆ ผมรักคุณมากนะผักบุ้ง อย่าทิ้งผมไปไหนได้ไหม
ค่ะ ฉันจะอยู่กับคุณตลอดไป ฉันรักคุณค่ะ
สำหรับคุณ สร้อยเส้นนี้ ราคามันอาจจะไม่แพงเท่าไหร่หรอก แต่ความรักทั้งหมดที่ผมมีให้คุณ อยู่ในหัวใจดวงนี้
นี่เจียนหาว เห็นแล้วใช่ไหม เขารักกันมากแค่ไหนอะ เริ่มต้นใหม่ใครสักคนชีวิตของแกจะได้มีความสุขไง ไม่ต้องมาทนทุกข์ทรมานเวลาเห็นเขามีความสุขอยู่ด้วยกันเนี่ย
ใครว่าฉันไม่มีความสุข
ตาของแกไง แกปิดบังฉันไม่ได้หรอก นี่ อาเมยมันก็เป็นคนดีนะ ที่สำคัญอ่ะมันก็รักแกจริง
ขอบใจนะที่แนะนำ ถึงฉันจะไม่สมหวังกับคนที่ฉันรัก แต่ฉันก็ดีใจ ที่ได้รักคนดีๆอย่างคุณผักบุ้ง ดีกว่าแก ที่ทั้งชีวิตคงไม่เคยรู้เลยมั้ง ว่าความรักเป็นยังไง
รักให้โง่ดิ เรื่องอะไรต้องไปผูกขาดอยู่กับผู้หญิงคนเดียว หวานเหลือเกิน
ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง
อย่างน้อย ฉันก็ดีใจนะคะ ที่ได้รู้จักคนดีๆอย่างคุณ
คุณเต๋อหยงเนี่ยดูใจลอยชอบกลเนอะเหมือนกับ คนไม่มีหัวใจอย่างนั้นแหละ
ไออาการอย่างเงี้ยนะ ฉันว่ามันเหมือนกับคนอกหักนะเธอ
โอ้ยสวยๆอย่างนี้ยังอกหักแล้วหน้าเงือกๆอย่างฉันเนี่ยไม่เหี่ยวแห้งตายแย่หรอ
อ้าวคุณแม่ มีอะไรครับ
<laughs> นี่หนูจีนจ้ะลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ งั้นเชิญนั่งก่อนครับ
ไป นั่งก่อนนะจ๊ะ
ค่ะ
เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
หนูจีนนะก็เป็นลูกสาวของคุณราตรีเพื่อนของแม่เพิ่งกลับมาจากอเมริกายังเป็นโสดอยู่เลยลูก ถ้าลูกสนใจนะแม่จะทาบทามให้
อย่าพึ่งเลยนะครับคือ ตอนนี้ผมไม่อยากมีใครอ่ะ
แกเป็นใคร แกไปอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเอาไปให้พ้นทั้งคู่เราไปให้พ้น
และวัน
เป็นอะไร